แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 17 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 เขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก สิ่งใดไม่เหมือนนะคะ หรือว่า แตกต่างรูปแรกนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภาพที่ 3 เป็นทรงกระบอก ภาพสุดท้ายเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นภาพที่แตกต่างจากพวกก็คือ ภาพที่ 3 ค่ะ ทรงกระบอก ต่อไปนะคะ เป็นทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกลม ภาพที่แตกต่างจากพวกก็คือ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภาพที่ 2 ต่อไปนะคะ ภาพแรกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปทรงกระบอก ทรงกระบอก ทรงกระบอก ภาพที่แตกต่างจากพวกก็คือ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภาพที่ 1 ค่ะ ต่อไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กรวย ภาพที่แตกต่างจากพวกก็คือ กรวย ภาพที่ 4 ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง